สีไหนอร่อยคะเวชอบสีอะไรคะ สีเหลืองอร่อยกว่าเหรอ
ไหนชิมดูสิ
อืม อ๋อเขาชินกับสีเหลืองมากกว่า อ๋อเพราะสีเขียวได้กินแต่ที่นี่ไงปกติกินแต่สีเหลือง อืม โอ้โห
โอ้ยาวจังเลย
เอาเอามือช่วยหน่อยอีกมือนึงอ่ะอีกมือนึงมาช่วยกัน อีกมือนึงทำอะไรอ่ะ อืม
มันซ่อนไว้
อืม อ่ามันจะอร่อยเกินไปแล้ว
โอ้โห
ไหนกินสีเขียวมั่งสีเขียวมั่ง What color? What color?
What color?
Green โอเค
Green. Green noodle.
เก่งมาก ว้าวอ้าวทุกคนดูทุกคนดู เวกินแล้วนะ
ดูดูดู
อ่ะพี่เขาดูแล้วอ่ะพี่เขาดูแล้วโอ้โห โอ้โห
ไม่มีที่ลง
Morning และสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันพุธที่ หก พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขออัปเดตของวันวันที่ ห้า ก่อนนะฮะ มีตัวไหนโอ้แอดไว้อย่างนี้เล่นต่อได้เลยนะครับไม่ได้เล่นในโซนต่ำกว่าที่คาดไว้นะฮะก็ขึ้นได้ต่อนะครับโดยการยก stop loss มาไว้ที่ หกจุดเจ็ดห้า เอ พี จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับตรงนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เค ที บี ก็มองเหมือนเดิมนะครับเป็นการเด้งเพื่อลงต่อแต่ตัวสวัสด์เนี่ยเห็นไหมรอดึงเขียวนี่มาจริงบอกให้เขียวก็มาเว้ยเออนี่แต่เขียว เขียวยาวไปหน่อย <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่เขียวยาวแบบนี้ทุนมันแพงนะฮะ ถ้าเกิดใครได้ดูระหว่างวันน่าจะได้ของไปเนาะ stop loss จะอยู่ที่สี่สิบบาทถ้วนนะครับ เอส ไอ ซี ที อ่ะดึงเขียวแต่แต่ตำแหน่งของการดึงเขียวตรงนี้มันถือว่าต่ำเกินไปนะครับมองว่าเป็นลักษณะของการเด้งเพื่อลงต่อ ที แอล ไอ เนี่ยสวยมาก ต้องแบบนี้ฮะขึ้นมาไม่ได้ยาวมากครับ แล้วก็เป็นเขียวเปิดโดดด้วย stop loss อยู่ที่ สิบบาทห้าสิบสตางค์ พี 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 เอ็ม จบเกมของจริงครับก็ปล่อยไปได้เลยเนาะ บี ซี พี อ่ะเริ่มกลับตัวแล้วนะครับ stop loss จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ ดี วี แปด อาร์ อย่างนี้สวยเลยนะครับ ก็ stop loss จะยกขึ้นมาเป็น หกสิบสาม สตางค์ เอฟ เอ็ม ไม่เท่าไหร่นะแต่ stop loss คือ สี่จุดสอง มากุโร อ่ามากุโรไม่สวยนะครับมันเล่นในโซนต่ำเพราะฉะนั้น ไม่ได้เล่นเนาะสำหรับมากุโรสกายสวยครับดึงได้หน่อยนึงแต่แต่ไม่เปิดโดดนะตรงนี้ stop loss อยู่ที่ยี่สิบสามนะฮะ เอส วาย เอ็ม ซี สวยสวยเลยนะครับ stop loss คือ แปดจุดสี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายท็อป สุดไหมอ่าท็อปบอก V shape มาเลยพี่แล้วก็มีมีเปิดโดดด้วยนะครับ V shape ตรงนี้นะฮะ ผมว่ามันน่าจะไปได้ไกลครับแต่จริงๆสำหรับการเล่น V shape ก็เล่นได้ประมาณ ห้า วันเนาะก็ลุ้นกันไปนะครับขาย ขายในสัปดาห์นี้นะใครที่เล่นสั้นแต่ถ้าเกิดใครรอช่วงยาวๆก็ น่าจะได้ขายประมาณห้าสิบสองบาทนะครับ เดี๋ยวไปเช็คตัวดัชนีกันต่อเลยเนาะ มองว่า ชุดเนี้ยนะ การกระชากนะมันควรจะเกิดนานแล้วนะครับแต่ว่ามันมันเพิ่งจะมากระชากในวันที่ห้าพฤศจิกาที่ผ่านมาเมื่อวาน นะซึ่งผมมองว่ามัน มันดูช้าเกินไปแล้วมันดูแปลกแต่อย่างไรก็ตามครับสัญญาณซื้อมาแล้วตรงนี้ยังไงก็ต้องเปิดลองเอาไว้ก่อนนะก็ต้องเปิดเป็น สัญญาณ L นะครับใครที่ตามตัว ที เอฟ อี ซี ตัวที่นำตลาดตอนนี้ เท่าที่ดูนะเป็นหุ้นตัวใหญ่ล้วนๆเลยครับ จะเห็นว่า ถ้าเกิดเป็น เซ็ตห้าสิบเนี่ยมันจะมาแรงมากมาแรงกว่าเซ็ตนะฮะสังเกตดูนะครับตัวนี้คือเซ็ตห้าสิบ กับเซ็ต เห็นไหมฮะตำแหน่งของไอ้แท่งเขียวตรงนี้ในเซ็ตจะดูต่ำกว่านะครับในเซ็ตห้าสิบจะดูกระโดดมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครแบบเล่นท่าง่ายๆนะ มองเป็นหุ้นตัวใหญ่ไว้ก่อนนะครับหุ้นที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบซึ่งเดี๋ยววันนี้มีสรุปให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มการอัปเดตหุ้นของวันนี้กันเลยนะครับ ตัวที่ต้องเตือนก็คือ บี วาย ดี อย่างนี้เพิ่งไปเล่นนะฮะ หุ้นตัวเล็กก็ปล่อยไปก่อนนะครับ อี เอ อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเข้าไปเล่นนะครับปล่อยไปก่อนยังไม่มีสัญญาณดึง อี เอ ไม่ใช่หุ้นเล็กนะ แต่ว่าสัญญาณดึงมันไม่มีนะ มาลีเนี่ยพยายามจะกลับตัวครับพยายามจะดึงกลับแต่แต่ยังไม่มาครับถ้าวันนี้ตัวมาลีเนี่ยดึงเขียวได้จะเป็นสัญญาณซื้อทันที แต่ดึงเขียวต้องสูงกว่าสิบเอ็ดบาทนะครับ ถ้าดึงเขียวแต่ว่าดันไปต่ำแบบสิบ สิบจุดแปดศูนย์ สิบจุดหกศูนย์ อย่างเงี้ยเป็นแท่งเขียวก็จริงแต่ไม่น่าซื้อโอเคนะเราบอกตำแหน่งชัดเจนนะฮะ ที ที บี เหมือนจะมานะครับพยายามจ่อที่จะเบรกแต่ยังไม่เบรกแต่จ่อก็ไม่ได้จ่อมากนะฮะ หนึ่งจุดแปดสอง ไปปิดที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะ stop loss จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณซื้อแต่ถ้าเกิดใครจะเล่นนะครับ stop loss จะลึกนิดนึงฮะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับ สำหรับ แอล ที เอส ไม่ใช่ไม่สวยนะฮะ แต่ แอล ที เอส เนี่ยเรา run กันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเอามาเตือนนิดนึงแล้วกันวันนี้ถ้า แอล ที เอส ปิดต่ำกว่า สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ให้ take profit ไปเลยนะครับ แล้วก็ F Smart ตัวนี้ก็สวยนะครับ แต่ว่าระวังนิดนึง ระวังการดึงแท่งแดง เหมือนกับตรงนี้ เห็นไหมฮะ ดึงแดงลงมานะครับ ดึงแดงลงมา ถ้าวันนี้ดึงแดงลงต่ำกว่า หกจุดสองศูนย์ คัดทิ้งได้เลยครับ F Smart ปล่อยมันไปก่อนครับ แต่ตรงกันข้ามครับ ถ้าเป็น บี เอ Lead เนี่ย ตัวนี้นะฮะ ถ้าวันนี้คือคือแท่งแบบสะสมอย่างเงี้ยยังไม่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้เขาสามารถดึงเขียวได้ โอเคนะ ดึงเขียวไม่ต้องไกล เอาเอาเอาสัก เก้าจุดแปดห้า อย่างเงี้ยก็ได้ ขอให้ดึงเขียว ถ้าดึงเขียวได้จะใช้ stop loss ที่ เก้าจุดเจ็ดห้า แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ โดยที่แนวต้านก็อยู่ที่ spread นั่นก็คือ สิบ บาท และก็มีโอกาสที่จะเบรกได้ด้วย เพราะมันเป็นการสะสมโซนแตะที่ สิบ บาทพอดีนะครับ ถัดมาคือ ซี ซี ที อันนี้ก็เล่นง่ายนะครับ วาง stop loss ที่ ห้าจุดสาม แล้วก็ run ต่อไปได้เลยนะ น่าจะผ่าน ห้า บาทได้แล้วล่ะสำหรับตัวนี้ ต่อมาคือ Centel นะครับชุดหุ้นใหญ่เรา Centel เตรียมที่จะเบรกขึ้นย่อยนะฮะ stop loss จะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ตัวนี้ run ได้นะครับ แนวต้านประมาณ สี่สิบ เจมาร์ท ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ เจมาร์ท เนี่ยสัญญาณยังไม่ค่อยหวือหวามาก บอกอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่อยากลงว่ะ เพราะว่าพอลงมาที่ สิบสี่จุดเจ็ด เนี่ย ดึงกลับคืนขึ้นมาได้แบบนี้แสดงว่าเขาน่าจะเอาขึ้น แต่ว่าขึ้นวันไหนเนี่ยไม่รู้นะครับ อาจจะช่วงสัปดาห์นี้ก็ได้ ก็จะมีวันพุธ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็จันทร์อังคารหน้านะครับ การดึงกลับในรอบนี้ไม่ได้หวังไปไกลครับ เอาแค่ สิบหกจุดแปด ก็คือแนวต้านเดิม แค่ตรงนี้ แค่นั้นก็เพียงพอนะครับ stop loss จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ เอส อี ไอ ตอนนี้ก็สวยนะครับ เตรียมที่จะเจาะ วาง stop loss ที่ ห้าจุดหนึ่งห้า ได้เลย หุ้นลักษณะนี้ไม่ต้องกลัว spread นะครับ เพราะว่าก่อนนี้มันสูงกว่า spread อยู่แล้วนะ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า แล้วมันแค่ลงมาเล่นต่ำกว่า ห้า บาทแป๊บเดียว แล้วก็ดึงกลับนะเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวว่าผ่านไม่ผ่าน spread คิดว่าน่าจะผ่านได้ง่ายๆนะ stop loss ห้าจุดหนึ่งห้า วางเอาไว้ครับ แล้วก็ เอช ที ซี นะครับ ตรงนี้มีโอกาสเกิด V shape นะ สามารถใช้ stop loss ที่ สิบหกจุดสาม ได้ ความน่าสนใจก็คือชุดก่อนหน้านี้มันเคลียร์บนรัวๆเลยนะครับ แรงซื้อมันมาดีมากเลยนะฮะ เออ เพราะฉะนั้นฝากติดตามหน่อยในการชุดนี้นะครับ อาจจะใช้ในการเล่น Day Trade ได้เลยนะสำหรับชุดถัดไปมีโอกาสเบรก สิบเจ็ดจุด เจ็ดสิบ ต่อด้วยตัว เอส ซี จี พี นะครับ เอส ซี จี พี ก็มีการกลับตัวขึ้นย่อย อาจจะไม่ได้สวยมาก ก็ฟังหูไว้หูนะฮะ stop loss คือ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็โฮมโปรกลับตัวมาแล้วนะครับ อันนี้คือกลับตัวแล้วนะฮะ โฮมโปรมีโอกาสขึ้นมา test ที่ สิบเอ็ด บาทได้เลยนะครับ อันนี้สวยมากนะครับ stop loss อยู่ที่ เก้าจุดสองห้า แล้วก็ Advance กลับตัว สังเกตได้เลยครับ เอส ซี จี พี เอ่ย Home Pro เอ่ย Advance เอ่ยนี่ทำการกลับตัวขึ้นย่อย ขนาด เจ Mart ไม่ไม่ได้มีสัญญาณชัดมาก แต่มันก็มีสัญญาณในการเล่นสั้นได้ครับอย่าง Advance เนี่ยมองแนวต้านเดิมได้เลยครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า แต่จริงๆเนี่ยเราให้แนวต้าน Advance สามร้อย มานานแล้ว ซึ่งมันก็ไปผมมองว่าถึงนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับขาดอีกบาทเดียวแค่นั้น รอบนี้ก็มีโอกาสที่จะไป test ที่เดิมได้ โดยการวาง stop loss ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาทเนาะตรงนี้ผมมองไว้ สอง เกมแล้วกัน นั่นก็คือเกมสั้นกับเกมยาวนะครับ เกมสั้นเทรดภายใน ห้า วัน ห้า วันนะ ไม่ใช่สัปดาห์นี้นะ มันจะกินไปถึงวันอังคารหน้า นั่นคือตัว เจ Mart รอลุ้นดูนะครับ แล้วก็ขายทำกำไรในกรอบสั้นๆ เล็กๆ ไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่ลุ้นเกมยาว ผมจะลุ้นตัวนี้ครับ นั่นคือ เอช ที ซี มีโอกาสที่จะขึ้นไป test สิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็มีโอกาสในการเบรกได้ด้วย และที่สำคัญคือปันผลที่ราคาเนี่ยจ่าย หกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจนะครับ stop loss ก็ไม่ได้ลึกมาก ใช้ สิบหกจุดสาม ไปก่อน ถ้าเกิดมัน run ขึ้น สมมุตินะ ถ้ามัน run ขึ้น เดี๋ยวยก stop loss ตามแท่งตามไปนะครับสำหรับใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามนี้ไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิป แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลหุ้นเชิงลึกนะครับ ข้อมูลแผนการเทรดคลิปสอนหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ผมได้รวบรวมเอาไว้ในสมาชิก YouTube นะ ย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่ามีคนมาถามว่าเอ๊ะสมาชิก YouTube เนี่ยมันอยู่ใน Facebook หรือมันอยู่ใน YouTube อ้าวสมาชิก YouTube นะฮะอยู่ใน YouTube ครับ <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์ฮะตรงนี้ครับจะมีค่าใช้จ่ายครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือจ่ายให้กับ YouTube เลยนะครับ ไม่ได้รับโอนเงินนะฮะเดือนละ สามร้อย แล้วก็เดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ จะได้ข้อมูลหุ้นรายตัวทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์บ้าง จันทร์ถึงเสาร์บ้างนะฮะแล้วแต่ แล้วก็วันอาทิตย์ทุกอาทิตย์ครับ จะมีแผนเทรดหุ้นมาเป็นชุดครับ ไล่มาให้เป็นชุดเลยฮะ ใครที่สนใจนะครับ อยากรับข้อมูลตรงนี้ก็สามารถสมัครตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ระดับนี้จะเป็นระดับการเรียนรู้ครับ จะมีคลิปสอน Elliott Wave ให้ ยี่สิบสาม คลิป ใครที่สนใจสามารถกดเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ หรือถ้าเกิดหาปุ่มสมัครไม่เจอก็แอดไลน์มาถามได้ที่ ไลน์ at Money Hero ตรงนี้ได้เลยครับผม มาไล่ดูคำถามกันหน่อย แนวรับฮาน่ามันมาหรือยัง หรือราคาควรรอดูเลือกตั้ง หลังเลือกตั้ง อ๋อ ของอเมริกาใช่ไหมฮะ มาดูก่อนสิ ฮาน่า ตรงนี้สามารถเล่นได้นะครับ วาง stop loss ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า ครับ โอ้โห อี โฟร์ แอล เหรอฮะ อืม เอา เอาจริงๆอ่ะ เห็นแค่ชื่อก็อยากจะแนะนำว่าไม่น่าเล่นแล้วนะ มันเป็นหุ้นที่มันถึง ห้าสิบ ตังค์ไหมวะ หรือว่า ยี่สิบ ตังค์วะ อี โฟร์ แอล ยี่สิบ ตังค์จริงๆ <laughs> อย่างเงี้ย เอาจริงๆมันอ่านแนวโน้มไม่ได้นะฮะ เออ จะแบบ อยากจะลอง ลองสักหน่อย ก็ stop loss อยู่ที่ สิบเก้า ตังค์ครับ หลุดก็ขายทิ้งฮะ บี ที เอส สามารถกลับไปที่ ห้าจุดศูนย์ห้า ไหวไหม stop loss เท่าไหร่ บี ที เอส ผมได้เล่าให้ฟังแล้วนะฮะว่า มันจะมี story เรื่องของการแปลงลูกแปลงอะไรปะใช่ไหมเออ มันอาจจะมีการดึงกลับได้ ซึ่งพอหมด story ตรงนั้นมันก็จะจบเกมเลยนะครับ ใครที่เล่นมาตรงนี้เนี่ย วางไว้ดีๆมีโอกาสโดนทิ้งแรงๆได้เนาะ ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่จะต้องเล่นครับ ถ้าเกิดจะเล่นเอา story มันต้นทุนมันต้องได้ประมาณนี้ครับ สี่จุดหก ถ้ามาโซนนี้แล้วให้วาง stop loss ที่ สี่จุดแปด นะครับ หลุดคือจบเลย โอเคนะ ส่วนจะไป ห้าจุดศูนย์ ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น อืมเนี่ย ถึงมันจะอีกช่องหนึ่งก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจ มองแค่ข้างล่างไว้ ไม่ต้องมองข้างบนนะฮะ แนวโน้ม วี พี โอ หน่อยครับ ทุมน่าจะเป็นทุนเนาะแปดสิบสอง ตังต้าน เก้าสิบ ตังอ่ะฮะ กับ เก้าสิบแปด ไหวไหม วี พี โอ หุ้น หุ้นไม่มีโฟร์ด โอ้อันตราย อย่าเล่นเยอะนะ อย่าเล่นเยอะนะครับ ต้าน เก้าสิบ ตังค์ได้อยู่แล้วครับ stop loss แปดสิบสอง ตังค์ถูกต้องนะครับ ก็บาทหนึ่งก็อาจจะถึงครับ แต่ว่า ต้องชักออกไวๆหน่อยนะ <laughs> มีโอกาสแบบกระชากทิ้งได้เลยนะ อันนี้ต้องระวังนะครับพอแนวโน้มโฮมโปรอ่าบอกไปแล้วเนาะ ก็น่าจะถึงทุนนะครับ สิบจุดแปด นะ ไม่ได้แรงอะไร ที ที บี ติด โอ้ ที ที บี ก็มีโอกาสกลับตัว แต่ว่าโฮมโปรน่าจะกลับตัวได้เร็วกว่านะครับ พี เอส จี แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างครับ ขอแนวต้านหน่อยทุน ห้าสิบหก พี เอส จี ทุน ห้าสิบ โอ้ เพิ่งซื้อ แนวโน้มก็ขาลงชัดเจนเลยครับ ยังไม่มีสัญญาณของการกลับตัว ถ้าจะบอกว่าตรงนี้เป็นเขียวเปิดโดดใช่ไหมฮะ หุ้นมันไซส์เล็กเกินไปครับ ที่จะมองได้ครับ การที่หุ้นไซส์เล็กขนาดนี้แล้วเปิดมาแค่ช่องเดียวมันไม่มีนัยยะนะครับ ขอสอบถาม เอ ไอ ย่อย่อเพื่อไปต่อ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เอ เอ ไอ มันย่อ โอ้โห มัน มันย่อลึกไปนะ เพราะฉะนั้นการ การย่อแบบนี้นะครับ ต้องดึงกลับภายในสองวันนะ วันนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะ มันยังไม่ดึงกลับนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ย วันนี้วันพุธ ต้องดึงกลับแล้วนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องปิดสัก หกจุดสามห้า ต้องทำไม่ได้นะ ถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่ามันไม่ย้อแล้วฮะ มันน่าจะล่วงเลยนะครับ เอส วี ไอ ขอแนวโน้มรับต้านแล้วก็ stop loss มาดูครับ เอส วี ไอ เฮ้ยสวย อ่ะ แบบนี้สวยเลย อย่างนี้สามารถเล่นได้นะครับ stop loss อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า แนวต้านประมาณเกือบเกือบเก้าบาทเลย แต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะ อาจจะพอมีความเห็นกับคอนโดเอเซนต์ <laughs> นี่คนอุบลใช่ไหมเนี่ย <laughs> อะ มองว่าควรจะเก็บไว้สักห้องไหม ผมคงไม่เอาอ่ะ เพราะว่าโซนตรงเนี้ยอันนี้คนอุบลคุยกันนะ ก็ตอนนี้คนที่ขึ้นคอนโดอะฮะเขาส่วนใหญ่เจ๊งครับ ก็ก็ไม่ได้เลย แต่ว่าเซ็นทรัลขึ้นคอนโดเนี่ยกำไรฮะ อืม ไม่ใช่คนซื้อไปกำไรนะ <laughs> คือเซ็นทรัลน่ะกำไร แล้วก็ในอุบลเนี่ยคือเปิดเฟสสองเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในโซนนั้นของอุบลเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายแท่งที่ขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นของตัวบิทเนียหรือไม่ก็ โอ อาร์ ไอ อ่ะ เออผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาแบรนด์ไหนขึ้นมานะ แต่มีแน่ๆ อยู่ใกล้ๆกันกับ Essence สองนี่แหละ ส่วนตัวไม่ไม่ได้มองว่าน่าเก็บครับ ถึงแบบว่าในอนาคตลูกอาจจะมาเรียนโอ้ เช่าเอาก็ได้ <laughs> มันก็คงเรียนอยู่ไม่นานอ่ะเอออาจจะสามปีหกปีก็ย้ายที่อื่นแล้วใช่ไหม ปล่อยเช่าต่อก็คงไม่คุ้มอ่ะคอนโดที่ที่มีอยู่ก็ผมไม่ได้มีคอนโดอยู่บนนะเออคอนโดผมอยู่นนทบุรี ก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ไม่ได้ปล่อยเช่าไม่ได้อะไรนานๆก็เข้าไปทีหนึ่งนะ ขอแนวโน้ม เอส ที ที ด้วยครับ เอส ที จี ที อ่าไม่ไม่สวยครับ ตรงนี้มันดึงแต่ว่าตำแหน่งของการดึงก็ไม่ได้สวยครับ ตรงตรงนี้ก็ดึงเหมือนกันแต่ก็ไม่ไปนะครับ ก็เล่นได้ประมาณสามวันครับ stop loss สิบบาทถ้วนนะ ถ้ามีตัวเลือกที่ดีกว่าไปเลือกตัวนั้นดีกว่า <laughs> ไม่ไม่ควรเลือก เอส จี ที นะ อาร์ ซี แอล แนวแนวโน้ม อาร์ ซี แอล โอเคมันมันจะชนต้านแล้วครับ ต้าน ยี่สิบเจ็ด บาท ชนต้านก็น่าจะย่อ อันนี้อาจจะย่อ <laughs> อาจจะย่อแล้วก็ได้นะ อ้าว จบแล้วนะครับสำหรับคำถามวันนี้ สิบหก รายการ แนะนำจริงๆ คอมเมนต์ไวๆนะ คอมเมนต์ไวๆ ฮาน่าและ เค ซี อี ตัวไหนน่าสนใจและมี upside เยอะกว่ากัน มันพอๆกันฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ดูฮาน่าไปแล้วเนาะ เค ซี อี ฮาน่าสวยกว่า อืม แต่ว่ามันพอๆกันครับ จะเล่นก็ตัวไหนก็ได้ครับ ราคามันก็ไม่ได้ต่างกันมากป่ะ เท่ากันเลย ไม่ได้ต่างนะครับ โอเคอะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่อยากจะปรึกษาอะไรปรึกษาได้เนี่ยพิมพ์คอมเมนต์มาอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าแอดมาถามหลังบ้านก็ได้ครับ บางคนตีเวฟตีอะไรมาก็แอดแอดมาถามหลังบ้านได้ครับ ว่าเอ๊ะถูกไหมอะไรยังไง ก็ตอบให้ตามเวลาครับ <laughs> ตามเวลางาน ใครที่ตอบมาดึกหน่อย อย่าเพิ่งซีเรียสนะครับ นะถามมาตีสามตีสี่บางคนงอนแบบทำไมไม่ตอบเดี๋ยวผมผมนอนอยู่นะ เดี๋ยวกลางวันเนี่ยผมมาตอบผมตอบทุกคนนะครับยกเว้นแต่ว่า คนที่มาถามแบบ มีนะแบบ ถามสักสิบเอ็ดโมงบอกว่าบ่ายนี้ ขอสักสองตัว นะ อันไหนวิ่งแรงๆ <laughs> อย่างนี้ไม่ตอบอย่างนี้ก็คือปล่อยผ่านเลยโอเคไหมอืมเนี่ยเพราะว่าเราก็ทำคอนเทนต์หุ้นให้ดูอยู่แล้วนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย